มาคนนึงอ่ะเฮ้ย
ไหน ไหนไหน
นั่น
ใคร ใครญาติกู ใครญาติกู
เฮ้ยเราอาจจะเอื้อ
อย่าขึ้นกวนอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยลืม
ดัด อีกแล้ว
กูลืม
เดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วยเฮ้ยเหี้ย
มาอีกแล้ว
ชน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  ชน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  กูลืมไปเลยมันมีกลวยไอ้เหี้ย
บอสต้องสองคนอ่ะเอ้ย
ตัดอีก ตัดอีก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 
สองคนเนี่ยช่วยช่วยมาดอกหลังดิ ลงได้ป่าวะ
มันจะออกแล้วจะออกแล้ว
ไอ้เหี้ยมีซอมบี้ด้วยมึงดูใต้ล้อรถ
ไหนวะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วพี่ยังอีกนึงจะสุดแล้วจะสุดแล้ว
ใต้ล้อ
เร็วๆอึด
เอาแล้วสุดแล้วสุดแล้ว
อึดเอื้อ
สุดแล้ว
อึดเอื้อ
อีกคืออีกคือ
อึดอีกอีกอะจืดได้แล้วใช่วะ
เหมือนเหมือนเหมือนดาวรถอะ
ได้บ้าบอแล้ว เออเออเนี่ย
โอ้ รู้ไหมว่ากูซ่อมมาสองรอบแล้วเนี่ยไอ้สัตว์
ช่างเปียก
โอ้กูแม่งอย่างช่างไงเหี้ยเปียกเปียกเลยสัตว์
เอารถเอารถ
ไอสัตว์ญาติกูวิ่ง
เร็วตามมาเร็วเร็ว
ไอสัตว์ยังก็วิ่งมาราธอน
ตามมาเร็วเร็วตามมาเร็วเร็ว
เฮ้ยข้างหน้ามีคนข้างหน้ามีคน
เร็ว ใช่
ข้างหน้ามีคนข้างหน้ามีคน
ไหน
ก็ขึ้นสักทีเซ
อยู่หลังรถบรรทุกอ่ะ
ไหนวะไหนมีคน
ขึ้นเร็วครับ
ไหนวะไหนวะไหนวะ
กูไปนะเน็ต
โอ้
กูไป
อ้าวบอกมีคนกูก็กูก็เล็งเลย
คนที่เสียชีวิตแล้ว
ไม่ได้หรอก WarZ Siam นี่กูห้าวห้าวหา
เอ้ยรถเหรอ
รถเหี้ยอะไรล่ะล่ะ
เฮ้ย
ยังกับมด
เดี๋ยวชน
โอ้โหเคลียร์ทางแม่เยส
ไอ้เหี้ย
หลุด เรียกสไนด์ อุ้ยสองคน
รถ
อุ้ยสองคน
แล้วหนี
อุ้ยสองคน
หนีหนีเชื่อผมหนี
ขับรถ ขับรถชน
หนีมันมันเดี๋ยวมันลุมยิงรถเราพังนะ
เออเออ
เฮ้ย
รถเราจะพังแล้ว
มันอยู่ไหนวะ
เน็ตสู้ไหมเน็ตสู้ไหม
มันอยู่ไหน
ขวามือไปไหนแล้ว
มันขับไม่ได้วันนี้มันบนเขามันหนีเข้าต้นไม้แล้ว
ขวามือ
นี่ไง
เฮ้ยมันจะขับมันจะ
นี่โอ้ นี่โอ้
เฮ้ยเดี๋ยวมันขึ้นรถเราเลยเว้ยเฮ้ยรถก๊อตไหมน่ะ
เออ
โอ้ไอ้เฮียก๊อตเหรอ
เฮ้ยท้ายยี่สิบเอ็ด
เออ
ใช่เหรอ
เชี่ยแล้วเจอก๊อตเลยตอนนี้เนี่ย
ฟังแต่ตีก่อนนะ
อันนี้ขับชนเลยเร็ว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 
วิ่งอุ้ยเหี้ย อุ้ยเหี้ย
เฮ้ยเด็ดไอ้เฮียแล้วไฟไหม้
เฮ้ยไอ้เหี้ยไฟไหม้
ไปชนชนมาใกล้ๆอย่าหนีอย่าหนี เฮ้ยหนีกันไปก็ได้ไปขวาเลยตรงๆเลยตรงเลยไม่ต้องไม่ต้องสนทนาย
ฮะ
หนีหนีหนีดิหนีออกไปห่างๆมันก่อนเดี๋ยวตายนะ
ไอ้เด็ดจะตายไอ้สัตว์เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวไปทางขวาเลยไปทางขวาเลยอ้า
เอาไงไอ้ ไอ้
ไอ้สัตว์แตกนี่เฮีย
ไอ้ไอ้อา
โอ้ยตายดิเฮียจะเหลือห่าอะไรวะ
กูยังไม่ทันใช้ปืนคุยเลยกูตาย
ผมรอดเว้ย
โอ้โหแตกอ่ะเด็ดโอ้ยแดด
มันโอ้โหกู
Out on the main streets, completing your mission. You hear that last time, you know we're gonna find you.